ไฟรุ่นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของเจ้าคุณปู่ที่ซ่อนไว้บนหลังตู้ครับ แต่ดูทรงแล้วจะดับสนิทสิสายหน้าเลย 0.4 วัตต์เอง แทบจะไม่ชาร์จเลยนะเนี่ย แค่แวบเปิดดูวงจรยังดูสวยอยู่เลยครับ นั่นแหละ ควรทำโดยช่างผู้ทำงานนานเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมันบาดมือ <laughs> แบตเตอรี่ด้านในก็จะเป็นโอ้ของดีครับ ซัมซุง 2,600 มิลลิแอม ICR 18650 อันที่จริงควรจะเป็น 4.2 ถึง 4.4 โวลต์นะครับ อันนี้ได้ 4.04 ครึ่งต่ำไป ก็คือสามารถชาร์จเต็มได้ แต่มันจะช้ากว่าปกตินิดนึง ไม่เป็นไร เจ้าพระคุณปู่คงไม่รีบเท่าไหร่ <laughs> ลงฟลักซ์ในจุดที่เราจะทำการบัดกรีให้เรียบร้อยทุกจุดนะครับ ความเหงาอันนี้เป็นขั้วบวก อีกฝั่งเป็นขั้วลบ ทั้งหมดเรียกว่าความเหงา โอ้ บัดกรีซะ อย่าลืมแทรกน้ำยาประสานทุกครั้ง มันจะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้แหละกำลังดี อย่าเร็วมาก เดี๋ยวแบตร้อน เป็นอันว่าเจ้าพระคุณปู่ได้ใช้ต่อนะครับผม